พุ่มเพิ่นที่ได้หายแต่ตัวที่กลับก็กลับไปจ้าเขาถือไปแล้วสามสิบสองงวดแต่ว่า
โอ
โอ
ที่
้
้สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
ครับ
เอาครับผม
ครับผมเอาครับผม
สวัสดีคุณพ่อสัปเหร่อครับผมเนาะ
ครับ
เป็นจังไหนพ่อบรรยากาศอยู่ในบ้าน
เออตัวเฮ่ตึมตึมอยู่พอ
เป็นจังไหน
โอ้ถือหลายอยู่เนี่ย
ฮะ
โอ้
ถือหลายอยู่
นี่ว่าคือแทบทุกคนหมดละ
พุ่นละ
เออ
บ่ถือแต่ผู้ซื้อบ่ซื้อเนี่ยไป
หึ
เออบ่ถือแต่ผู้บ่ซื้อนะครับผู้ซื้อน้ำนี่ถือปั๊บ
มัน มันยังซื้อบ่ได้
โอ
เออ้
ในบ้านกระไร
ในบ้านซื้อบ่ได้เลยเจ็ดหกสามซื้อบ่ได้หกสาม้ห้าสามซื้อบ่ได้เลย
โอ
เออ
โอ้โอ้
ซื้อบ่ได้หรอก
อืม
เอ้าซื้อสามตัวเลยเหรอพ่อมันสิบ่ได้อยู่บ่
สามตัวก็บ่ได้เขาบ่ให้ได้นะ
โอ
เขาบ่ให้เลย
เขาหูจักปานยังเด็กตัวนี้
้ เขาหูจักเลยเตี้ย
โอ้
เออเขาหูจักเด็กผมพ่อย
มาจากไสเขาหูจักเลยมันบ่
โอ้ยเด็กผมคักๆ
โอ
เขาหูจักห้มด
เออ
เด็ก
อืม
อืม
มื้อนั้นไปเผาศพก็บอกหลานถึงแสนสองแสนกว่า
โอ้
ป๊าดไปไป
เฮ็ดเฮ็ดบุญให้แม่เลยสูว่าซั่นบอกมื้อเช้ามันเขามาหา
เออ
อ่า
น้องสาวถึงสองแสนสองแสนให้สูเฮ็ดบุญหาแม่สูเลยว่าซั่นน่ะ
เออ
กูบ่มีเงินให้ที่ว่าซั่น
ถือ ถือสองแสนเตี้ย
โอ้ อ้าตัว
สองแสน มันตรงกันกับเลขกันน่ะมะเขือเพิ่น
โอ
โอ้้
เลขบะเขือเต้นโลกอะนะ
ใจลง
เออเขาเขาเล่นนำเลย
นี่สองหกตัวอ่อนหกหกสาม
อืม
โอ
เออ้
นี่บะเขียน
โอ
อ่า
้อืม
ไปลงเก้าสอง
อืม อ่า
ฝาโลงเก้าสองก็เลยบักเขือหกสาม
หกสามตรงตรงเลย
ป้า
บ้านนี้ผมไป
โอ้
ด
บอกคนผมไปบอกคนหกห้าสาม
หกห้า
เออ
มันตรงกันพอดี
สามพ่อให้ไว้
โอ
บ้าน้ อีนึงผมบอกกันหลานสาวนั่นแหละ
เออ
นี่เนี่ยมันตายแล้ว
อ่ะ
มึงซื้อคักๆเลยเด็กว่า
เออ
ว่ามันก็ยากเพราะมันเนาะ
ครับ
เออ
เออพอเลยซื้ออันจะลอตเตอรี่สองใบ
โอ
มันมันเป็น้งานมันก็ยากธรรมดานะพ่อ
อืม อ่าถ้ามันการมีงานอะไรยาก
ถือ ถือสองใบ
อืม
เออ
ถือก็เรียกล่างนะวะ
อ่ะ
สามสอง
โอ้ ได้แต่สามสอง
เออ
โอ
บ้อกเมื่อนี้ล่ะซื้อเด้อว่าท่านสามสองเรียกล่างเด้อบอกวันนั้นนี่
เออ
เออ
เรียกล่างเด้อบนน่ะคือหก
อืม
ห้าสาม
อ่ะ
เออ
บนคือบนนะไว้ท่าน
เออ
อ่า
ไปบอกแค่บ้านก็ได้บอกเขาเจ้าก็ได้
บอกเขาเจ้าก็ได้
อื
อืม
ม
มันปัญญางงานเผือหน้าเผือหลังผมก็เลย
อ่า
ไล่แต่ลูกจะดีสองใบ
โอ้ลอตเตอรี่มากก็เลยเช่าเอาแตลอตเตอรี่
อ่าอ่าอ่า
เจ้าจะได้ดี
อืมเอาก็ยังมีโศกสำนั่นเนาะ
อื
เออมันขึ้นอยู่กับโศกวาสนาดีเด้
ม อ่า
มันสิบอกกันได้ก็บ่เอากันผู้บ่มีโศก
อ่า บ่มักเตี้ย
อืมบ่มัก
อ่าตัว
ผู้มักกูก็ลืม
ผู้มักจะลืม
นี่
อืม
ดวงบ่มีคุณบ่มี
อ่า
อืม
แต่ว่าได้เฮกันหมดบ้านแล้วเนาะ
อืม
คือเลขจะได้ดังมากเลยคาดว่าของพ่อสัปเหร่อนี่
ครับอืม
อ่าแต่งวดก่อนหน้านั้นเนาะ
แมน
ถ้าหาศูนย์หุ่นแต่หาบ่ได้มันบ่พอ
หาบ่ได้
อ่า
หาถึงจะชื่อว่าไร
เออ
อืม
บัตรหกสามก็ซื้อบ่ได้อีก
อ่า
หกสามก็ชื่อว่าไร
อืม
อ่า
ไปเอาสามสองก็เบิดก่อนก็มีลอตเตอรี่
อื
เมื่อก่อนนี้
ม
เออ
โอ้เลข
นะ
ออกเลขให้ถือมาละสามสิบสองงวดติหมู่ภาคใต้ติ
เออ เออ
ระวังดีๆเด้อติ
เออ
สามสิบสองงวดติ
แต่ที่เป็นผีพุ่มมันล่ะเนาะ
ผีพุ่มผี
อืมผีพุ่ม
เนาะ
พุ่มเพิ่นผีพุ่มเพิ่นที่ที่ดอกมันบ่แม่นหมู่ให้ดอกผีพุ่มให้มา
ภาคใต้นั่นล่ะ บ่แม่นนี่
โอ
เออ้
ผีพุ่มเพิ่นว่าน่ะสามสิบสองงวดไปเลยแล้วตามที่จริงมันก็ถือสามสิบสองงวดที่ดี
อ
เออื
วันพุ่มเพิ่นที่ได้ให้แค่ตัวที่กลับก็กลับไปซะเขาถือไปแล้วสามสิบสองงวดแต่ว่า
ม โอ
โอ
ที่
้
้
แต่ว่าหันว่ามันต่ำ
เออ
อ่า
มันออกต่ำมันก็เรียกร่างเด้อ
โอ
บอกมา
้
โอ้คำว่าหมู่อยู่ทางใต้เนี่ยมันก็เป็นเลข
ฉัน
เนาะ
มันเป็นเรียกร่างอยู่แล้ว
เออ เออมันเป็นเลขล่างอยู่แล้วเนาะอืม
เออ
แน่ๆเขาก็คิดว่าเรียกร่างบ่เพราะว่ามันไต่เด้
เออ
อ่า
ผมก็คิดว่าเรียกร่างผมก็เสียอยู่ดิ
เออ
ผมก็ว่ามันเรียกสองสามร่างคักๆเลย
อืม ครับผม
เออ
ผมมั่นใจว่าร่างอยู่แล้ว
อ
ผมยังบอืกกันพวกท่านยืนเนี่ยว่า
ม อืม
ร่างเด้อสองสามยังว่า
เออ เออแมน
อืม
ผมก็เลยทิมไปเลย
แมนพอ เอออืมเอาอันนี้พ่อคนก็ได้เว้าอีดีเด้อครับเด้อ
อืม อืม อ่าอ่าแม่นแม่น
อ่าเพราะว่ามันหมู่อยู่ใต้
อ่าระวังดีๆระวังดีๆเพิ่นว่า
เอามาให้ อ่าระวังดีๆเออแต่ว่าพาดแต่ว่าเพชรแต่ว่าเพิ่นมาไปกองสลากมาเปลี่ยนนี่แล้วเนาะพ่อเนาะ
เปลี่ยนตัวเดียว
อืม
เออ
อืม
มาเปลี่ยนตัวเดียวเปลี่ยนทั้งล่างพร้อมนี่แล้ว
นะ ไอ้นาที่กลับให้ซะแล้วก็แล้ว
เออ
เนาะ
กลับห้าหกห้า
เออ
หกสามซะแล้วก็แล้ว
เออ
เออ
กะลีอยู่หรอวะถือจดอยู่
อ่าอ่าก็
เออเออมันก็ได้มันก็เป็นตัวเก่าหั่นล่ะ
แต่มีปวด เออตัวเก่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่
อืมครับอืมอืมเออ
อ่าก็ถือว่า
มันดีแล้วล่ะ
ผู้ซื้อไว้เบิดก็ได้เบิดล่ะ
เออได้เบิดแต่ว่ามันซื้อบ่ได้จากที่หัน
เออเนาะ
ได้เขาเครื่องเดียวเครื่องเดียวเขาก็บ่เอาบัดมันบ่ได้
เออ
อ่า
เต็มบัดเจ็บเจ็บเขาเต็ม
อ่า
เออผู้
นี่แหละปัญหามันเป็นตัวนี้แหละเนี่ย
เออแม่นแม่นแม่นอ่าบ่เป็นหยังงวดนี้ตามต่อ
อ่าไปหาลอตเตอรี่ไว้เนาะ
เออหาลอตเตอรี่ได้ยินปุ๊บฟ้าวไปหาลอตเตอรี่ไว้
หาลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง อ่า
ว่าไปหาเลย
อืม
อ่า
แต่ว่ามันเป็นเผินๆนี่แหละเด็กนี่ขึ้นมันขึ้น
เฮ้ย
เพิ่นมาหาแล้วบ่พ่อ
เป็นเผินๆมาแล้ว
มันเป็นจังไดพ่อเป็นเพิ่น
โอ้
เพิ่นให้แล้วเพิ่นให้ว่า
เพิ่นจังได ฮะ
เลขเนี่ยมันเลขเนี่ยมันจะเฝ้ามันแต่ว่าคิดใจเด้อ
เออ
ฮะ
อย่าเฝ้าคิดหลาย
จะเฝ้าคิด
เออเลขมันเป็นเลขเลขเป็นเผินๆเมื่อท่านในไปกองสลาก
มายืนมาบอกกับพ่อมาขึ้นนี่
เอออันนี้เรียกความฝันเนอะท่าน
โอ
อ่าเรื่องความฝัน
้โอ้เพิ่นเพิ่นมาบอกแล้วบัดนี้เพิ่นสิไปกองสลากอีกทีนึงอยู่อยู่บ่
เรียกว่า บอกแล้ว เออ แต่เพิ่นว่าน่ะเพิ่นว่าสี่ห้าเจ็ดศูนย์เด้อว่า
อืม ฮะ
เลขล่างสิบสี่ว่าซั่นเพิ่นว่า
ว้าย
ก็เลยว่าผมก็เลยว่าว่ามันแม่นบ่ล่ะ อันนี้ก็เป็นเพิ่นเพิ่นเด้อเพิ่นก็เว้าอยู่ที่อยู่เพิ่นก็บอกไว้อยู่
เออ
เออเพิ่นเพิ่นเด้อเตี้ย
เออเพิ่นเพิ่นเด้อว่าซั่นแต่ว่าบ่ทันไปกองสลากฮอดมือใกล้มือจังสิไปคือเก่าหั่นละว่าซั่น
เออ
อืม
เพิ่นบอกเมื่อคืนนี้เพิ่นมาหาเมื่อคืนนี้บอกเพิ่นมาเขามาเด้อว่าซั่นเขามาหาท่าน
เพราะว่า กองสลากเก็บของยังบ่ทันแล้ว
เออยังบ่ทันจัดวันเลี้ยง
ว่า
เออยังบ่ทันจัดยังเพิ่งออกไปมันมัด
บ่
เออ
นั่นล่ะก็เลยบ่ไล่เขาไป
อ่า
เขาไปว่าไล่ดอกว่าซั่น
โอ้
โอ้
แต่ว่าไล่แล้วล่ะเด็กแต่ว่ามันเป็นเพิ่นๆอยู่เด็กมันบ่บ่ทันคักวันต่อไป
เออ
แสดงว่าบังอีกแล้วนี่ปูนี่
เออเพิ่นได้ความฝัน
อ่า เพิ่นรอให้ตายใจแล้ว
ความฝันของเพิ่น
เออ
มันสิแบบว่างหัน
เออ
เออ เออ
บอกถึกแล้วยังว่าสิไปกองสลากอยู่นี่
เอา เออ
บังไว้อีกกันวะ เออ
เออ
สำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะครับได้พี่ครับเอ้า คือว่าสัญจรสิ
บ่รู้แล้ว
เนาะ
จอนบ่จอนบ่รู้แล้ว
จอนบ่จอนบ่มีญาตินั่นบ่ปูนี่
เลย
บ่ได้ยินเขาเว่าว่า อ่า จักสิแม่นบ่แม่น
อืม
อ่า
บ่ไปหรอก
อ่า
บอกเมื่อคืนนี่บ่ไป
โอ้บ่ไปเที่ยวสิพ่อ
อ่า
เออสิให้วันที่หนึ่งก่อนจังสิไป
โอ
โอ้้อีกแล้ว
สิทาบุญบ้านก่อน
เออ
อีกแล้วอีกแล้ว
มามันขึ้นว่าบ่
ว่าหันก็ว่าสิไปบัดนี้
เออว่าสิไป
เออ
จะสามเดือนเดือน
เออ
สิทากินลาบกินก้อยก่อน
เออ
บ้านนี้ก็เลยว่าบ่ไป
บุญบ้านวันที่ สามสิบสี่พอ
เออให้ที่หนึ่งก่อนจังสิไปว่า
โอ้
อืม
เพิ่นว่าอย่าเอาหลายเด้อบ่หรือว่าอย่าอย่าเฝ้า
เพิ่นเพิ่นอยู่เลย
โอ
โอ้เอาเพิ่
้
นๆ
เออมันเป็นเพิ่นเพิ่นมันบ่แน่ใจงั้นนะ
เอาเป็นน้ำจิ้มไปซะก่อนบ่
เอ้ยมันบ่แน่ใจของเพิ่น
บ่แม่นบังเจ้ามือไว้บ่พ่
เออเออ เออ
เนี่ย
อย่านดังบังเจ้ามือไว้บ่
เออ
จากอันตอนนี้ก็บอกว่าถูกแล้ว
อืม
เออ
เพิ่นก็มาอีหลีมันขึ้นมาแล้ว
อ
อืมเป็นืเพิ่นเผินอยู่บ่ติ
ม
เป็นเพิ่นเพิ่นเด้อเดี๋ยวว่าหั่น
อ่า
ตัวใดก็พอ
เอา ห้าเจ็ดศูนย์
โอ
ห้าเจ็ดศูนย์
้
อืมเลขล่างสิบสี่
ล่างสิบสี่
เออ ล่างกัน แต่ว่านุ่งสู่เก่าหละมา นุ่งซุ้มเก่าหละมา
นุ่งจงกระเบนดำมึงจงกระเบนแดง
เป็นดำ
โอ้มึงจงกระเบนดำมา
เออจะเป็นแดงคือลงลงน้ำเที่ยวหรอก
เออ
เมื่ออีดีเจ็บก็บ่ไป
โอ้ขั้นที่ไปเที่ยวต้องนุ่งจงกระเบนแดงไป
อืม
เออลงใส่เฮียนโนด
สุดเอาบุญมันบ่สุดสุดรอมันบ่สุด
อืม
สีแดง
คือแดงเพิ่นนั่นคือรอเพิ่นเพิ่นก็หาหมู่
โอ้ เอาได้มาแล้วครับ เอฟ ซี ครับผม ให้เพิ่นเผินไว้ก่อนว่าซั่นอย่าเฝ้า อ่าอย่าเฝ้าโยมแห้งว่าซั่นว่า
เออ
อ่า
โยมค่อยๆว่าซั่น
คอยพิ คอยพิจารณาเบิ่งซะก่อน
อืม
อ่า
ความแน่ใจมัน
ให้ไปกองสลากมากก่อนแม่นบ่พ่อ
ยังบ่ทันมี เออกองสลากมาก่อน
จังสิมาย้ำให้อีก
อืม เนี่ยก็กี้ไปกองสลากไปทางหน้าเลยวันนี้เนาะ
อืม
ไปวันทางหน้ามันก็ถือโคตรตัวเดียว
อ่าเขาเต็มเต็มเลยที่พอ
เยอะสามตัวสองตัวเนาะแม่นหมดเนาะ
อืมเพิ่นไปเขาทางหน้าเนาะ
อืม
ขั้นเขาทางหลังนี่เพิ่นก็สิบอกเด้
บอกอยู่
ขั้นเขาทางหลังนี่มันสิไปออกหลังแม่นบ่ล่ะ
ออกหลัง
เอออันนี้เขาทางหน้าเต็มๆแหม
อื
โอ้
ม
สังเกตคำเว้าพ่อศูนย์นำเด้อครับ เอฟ ซี ครับผม
อืม
เพราะว่าเพิ่นไปเขาทางหน้าเพิ่นบ่ได้เขาทางหลังเนี่ย
อืม
ต้องสังเกตคำเว้าพร้อม
เอาให้มาเป็นน้ำจิ้มก่อนพี่น้องให้ต่องวดได้เด้อมื้อคืนนี่แต่ว่าให้กันระวังเอา
ครับ
อ่าแต่ว่าก็
เปล่าเด้อ เอฟ ซีเอ้ย
อื
อ่าได้เบิ่งได้ฟังแล้วก็
ม
สั่งจองไว้ล่วงหน้าเลย
ครับผม
อืม อ่า ผู้ใดเห็นแล้วก็จองไว้ครับ เอฟ ซี ครับผม
อืม
มีสองตัวสามตัวคนบนล่างคนตัวนี้
อืม อ่า
สั่งจองเอาไว้ครับ เอฟ ซี ครับผม สำหรับแนวทางเบื้องต้นนะครับมาต่องวด ปล่อยก่อนได้เปรียบครับ
อืม
เอฟ ซี ครับผม ไม่กลัวก๊อปครับ
อืมอ่ะนี่นี่ตรงไป
ครับผม โชคมันหมานำลำไปด้วยครับผม
อืม